สวัสดีครับ ผมอักครับ
ผมอายันครับ
วันนี้พวกเรามาทำอะไรครับ
<laughs> เฟิร์สนะครับข้าวตังครับ
ครับ
วันนี้พวกเรามีโปสการ์ดสุดพิเศษ ซึ่งเราจะมาเปิดพร้อมกัน
มันตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมมันตื่นเต้นมากเลยใช่ไหม
มันตื่นเต้น อุ๊ย อุ๊ยทุกคนแป๊บนึงนะ
โอ้
นี่นะครับ ใบแรก
หล่อนะเนี่ย โอ้
ยังไงน่ารักไหม
น่ารักน่ารักตะมุตะมีดี อุ๊ย
อุ๊ย
ถึงเวลาของสำคัญครับทุกคน
อุ๊ย นี่มันแซบอยู่นะ อันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดมันคือวันถ่าย fitting
อืม
ใช่ ซึ่งใส่ hood ทั้งสองคนครับ แล้วก็ได้ภาพนี้ออกมา เนี่ย น่ารักเนาะ
อืม
ชอบรูปไหน
รูปที่กอดคอแล้วยิ้มสุด เพราะว่าทั้งเรื่องเนี้ย moment เนี้ยมันเป็น moment ที่หายากเราชอบรูปไหน
ของตังข้าวตัง ชอบสองรูปเนี้ย
เพราะอะไรครับ
รูปนี้มันมีความรู้สึกเหมือน feel แบบถ่ายรูปแบบ photo booth แล้วมันดูแบบดูน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยใช่
photo
แล้วก็
เหมาะกับการเก็บไว้
รูปนี้เป็นรูปที่แบบ ถ่ายไว้นานมากตั้งแต่วัน fitting อ่ะ ก็เลยแบบ
อืม
ว้าวที่ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
แล้วมันน่ารักดีครับ จริงๆ ข้างล่างจับมือด้วยนะ ฝากซื้อได้ที่ GMMTV Shop นะครับ
ครับผม เอาโปสการ์ดของพวกเราไปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
ระลึกครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม